ไม่ไปยืนข้างโน้นนะ
ไหน
นู่นน่ะข้างระเบียง
ไม่เอา
ตรงนั้นนะ ของหายไหม คงไม่หายนะ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน หลังจาก ห่างหายจากการ ทำคลิป แล้วก็ท่องเที่ยวไปนานครับวันนี้ก็ พอมีนิดหน่อยก็จัดซะหน่อยครับทริปการครับทริปการ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ เตรียมตัวเดินทาง ความพร้อมเรียบร้อยรถพร้อมคนพร้อมโอเคเดินทางครับ โอ้ยอย่าไปขึ้นทางข้างหลังนู้นนะ
ไหนอ่ะ
ทางที่อามาจอดเนี่ยข้างบนเนี่ย จอดได้นี่อันนี้ต้องขึ้นกระเช้าขึ้นมาเห็นไหม
อ๋อ ไม่เอาเหรอ
อ้าว พระเจ้า หมูมั่วบ้านงานด้วยปะเนี่ย
อ๋อ แต่ลิ้นห้อยแท้
นี่ขนาดว่าไม่ไม่ชันนะ มาถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำเสือ แปดโมงนิดๆ เออ <coughs> ขึ้นไป
โอ้
ขึ้นไป นี่ขนาดขึ้นทางที่ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ
ว้าวายพี่อ่านหอบ
เออ โอ้วิวสวยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไงครับ ด้านบนนะครับของวัดถ้ำเสือนี่จุดไฮไลท์เลยครับ นี่ ก็คือพระองค์นี้นะครับโอ้สวยงามมาก ไงครับ คุ้มไหมครับ มา
คุ้มค่ะ
คุ้มอยู่ใช่ไหม
ได้
นั่งดากบานมากันเลย
รายการง่วงนอน
ทางวัดเขาก็จะมีกระเช้าให้ขึ้น แบบนี้ด้วยนะครับ ขึ้นลงแบบนี้ แต่เผอิญผมไปขึ้นอีกทางหนึ่งครับ มันจะไม่ชัน มันจะไม่ชันเหมือนเหมือนทางขึ้นทางนี้นะครับ ถ้าใครขึ้นทางนี้ถ้ากำลังดีก็นะครับ เดินบันไดนะครับ แบบทางนู้นเลยครับ เดินบันไดมา แต่ถ้าอยากขึ้นไม่ถ้าขึ้นไม่ไหวก็นั่งรถกระเช้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิวโดยรอบๆของวัดถ้ำเสือนะครับ สวยงามมากครับ ผ่านแม่เห็นแม่น้ำแม่กลองนะครับในข้างบนนี่ก็ ด้านข้างข้างๆวัดก็เป็นภูเขา สวยครับ ก็ไปยืนข้างโน้นนะ
ไหน
นู่นนะข้างระเบียงอะ
ไม่เอา
ตรงนั้นอะ
ไม่เอา
ไม่ไม่เอา
กลัวความสูง
กลัวความสูง
โอ้ยมาถ่ายอะไรปะ
เดินไม่ได้
ไม่
เดินออกมา
อืม
<laughs>
แค่นี้พอ
เฮ้ย บักยานใหญ่
แค่นี้ก็กลัวแล้ว อันนี้ก็คุ้มแล้วไม่ไปคิดหรอก
โอ้ดูวิว ดูความสูงว้า ของหายไหม คงไม่หายนะ หมวก เก่งบันเทิงแท้ โอเคนะครับ หาย เนี่ยจะให้วน ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ชายหาดวัดท่าล้อไง
อืม นู่น ทางนู้น
นี่ครับ ขอบคุณครับ โอ้โห สวยนะครับ ถึงแล้วครับ ชายหาด วัดท่าล้อนะครับเป็นไงครับทะเลน้ำจืดอารมณ์เหมือนบางแสนเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างนะครับ
แถวสองแถวสามนั่งได้ทุกโต๊ะฮะ
อ๋อตรงนู้นนั่งได้นะครับ
ได้ได้หมด
ครับ
แต่ข้างหน้าจะเหมาวันหยุดอ่ะ
อ๋อวันหยุดจะเหมาใช่ไหม
เออตรงนี้
แถวไหนได้ครับ
เนี่ยเจ้านี่มา
อ๋อเนี่ยครับ
อ่าไหนก็ได้ข้างในก็ได้
ครับอ๋อแต่ข้างหน้านี่ก็คือ
ใช่เหมา
ของกลุ่มใหญ่เขา
<laughs> ครับเนี่ยนั่งได้คนละแค่นั้นเอง
อ๋อ ครับ อันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อเนี่ยเนาะ
อ่า เดี๋ยวเข้าอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อ รับครับผม
ขอตั้งหน่อยเข้าห้องน้ำ
อ่ะพร้อมกินยังครับ
พร้อมแล้ว
ข้าวนี่ข้าวเช้าหรือข้าวกลางวัน
เข้าเช้าเข้าเช้า
ข้าวเช้านะ
หิว
นี่ นี่อันนี้ข้าวผัดนะครับ อันนี้ กะเพราหมูกรอบน่ากินมาก อันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยนะ โอเคดูกับบรรยากาศแบบนี้ อือหือ
อืม อร่อยอร่อย
นะครับนะครับ คนการไม่รู้จักนะครับ แม่ค้าบอก ที่มาเที่ยวส่วนมากคนต่างต่างจังหวัดทั้งนั้นนะครับที่มากิน โอเคนะครับอ่าตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวัดท่าล้อนะครับเป็นอย่างนะครับชายหาดอย่างเงี้ย เป็นชายหาดทะเลน้ำจืดก็คือแม่น้ำ แม่น้ำแม่กลองนะครับนี่พาดผ่านมาแต่ตรงนี้เขาก็ทางวัดเขาก็จัดทำ ครับขอบคุณมากครับ ทางวัดเขาก็จัดให้มีแบบนี้นะครับก็นักท่องเที่ยวก็อย่างที่เห็นครับวันนี้ผมมาครับเก่งบันเทิงแท้ครับเหมาหาดครับ อืม หมดไปหลายแสนครับเหมาตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อน ครับตอนนี้ก็ จบจากวัด ท่าล้อแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับก็อีก หกสิบเจ็ดสิบ กิโลนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับตาม จี พี เอส นะครับก็ตอนนี้วิ่งมาแล้วนะครับจากบ้านนะครับมาถึง วัดท่าล้อนะครับก็ร้อย หกสิบกว่าโลนะครับโอเคเหลืออีกเจ็ดสิบโลนะครับไปต่อ นี่นี่อัตราการกินน้ำมันครับก็ สามสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ โอ้โหก็ใช้ได้อยู่ประหยัดอยู่นะครับมาเดินทางต่อ เพียงคำพูดเดียว ถึงแล้วครับถึงแล้ว มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อย ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขึ้นได้เลย ไปลงชื่อตรงจุดคัดกรอง
อืม
ไปทางทางไหนครับทางนู้นครับ
จะขึ้นหัว ขากลับค่อยขึ้น
ไปครับเดินไป ได้ยินเสียงน้ำตกยังครับอืมมาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ นี่ก็ นั่งแช่อะไรได้นะครับ นี่ครับบันไดตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยครับที่ว่าเพราะว่านี่ตรงนี้น้ำไหลลงมา ตรงบันได สวยงามครับ ตรงนี้เล่นได้ครับตรงนี้ก็ลึกพอสมควรลงไปแช่ได้ครับ มันลื่นไหมครับไม่ลื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนขายของฝาก ของฝากครับเสื้อผ้า ชอบนะครับโดยรวมชอบคือ บริเวณตรงน้ำตกไทรโยคน้อยลงไปแบบ นั่งเล่นนั่งแช่ตรงไหนก็ได้เพราะดูแล้วน้ำแบบสะอาดไม่ได้ไม่ใช่น้ำสกปรกเลยครับ จ๋า เอาละครับตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ จากน้ำตกไทรโยคน้อยถึงสมุทรปราการนะครับ อ๋อตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครับถึงบ้านก็น่าจะนู่นนะครับ หกโมงเย็นอันนี้มี ฟอร์ซ่าใครมาจอดนะครับคันหนึ่ง ฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าโอเคครับ สำหรับทริปนี้ก็สวัสดีครับ